ฮะ อืม เฮ้ย ล่วงเกินแล้ว
ทหาร ทหาร
มาแล้วครับ
อ่ะ
อย่าล่วงเกินท่านซิมเซ็งอีนะออกไป
ครับ
ไป
ไป
ไม่รู้จะฟังใคร
ใช่
ราชบุตรเขย ท่านนี้มีนามว่าซิมเซ่งอีผู้มีนามกระเดื่องทั่วแผ่นดินอย่างนั้นเหรอ
ใช่เหรอ ข้าจะล้อเล่นกับท่านได้อย่างไร
มีหน้าล่ะฝีมือไม่เลวเลย ท่านเข้ามาในวังทำไมอ่ะ
อ๋อ ข้าเป็นคนเชิญเข้ามาเองเพื่อจะจับกุมโจรเหมยแดง องค์หญิง เราต้องขอคุยเป็นการส่วนตัวแล้วเพื่อเตรียมแผนการกัน
จับกุมโจรเหรอข้าสามารถช่วยเหลือได้นะ
เรื่องจับกุมนั้นข้าไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยหรอก
ทำไมล่ะท่านรู้จักกับโจรเหมยแดงเหรอ
<laughs> ถ้าราชบุตรเขย โจรเหมยแดงน่ะแค่ขโมยโถหยกไปเพียงใบเดียวไม่ได้ก่อกรรมทำเข็ญอะไรนี่นะ อย่าให้ข้ายุ่งเกี่ยวด้วยเลย
นี่ท่านอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจไปเลยนะเราเองก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วมาครั้งนี้เรามาสังสรรค์กันหน่อยเป็นไงแล้ว
นั่นน่ะสินะไม่เป็นไรหรอกนะฝีมือดีๆอย่างท่านอยู่ในวังนี้ก็ได้จะได้สอนวิชาข้าไงล่ะ อย่างน้อยข้าจะบอกเสด็จพ่อแต่งตั้งให้เป็นครูฝึกไง ท่านหัวเราะอะไรอ่ะไม่ดีเหรอ อ๋อท่านเกี่ยงที่ข้าพื้นฐานอ่อน ไม่คู่ควรเป็นศิษย์ของท่านเลยสิ
ข้าไม่บังอาจ
แล้วท่านรู้ไหม ฉายากระบี่เหินเมคาก็คือตัวข้านี่แหละ หรือว่าข้าไม่คู่ควร
ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น เพียงแต่ข้าไม่เคยใช้ชีวิตในรั้วในวังนะ
โธ่อีกหน่อยก็ชินไปเองอะ
น้ำใจองค์หญิงนั้นข้าขอรับด้วยใจ
อย่างมากข้าออกจากวังไปตะเวนยุทธจักรกับท่านเท่านั้นเอง
เฮ้องค์หญิง นางมีฐานะสูงส่งจะออกจะวางตามใจชอบได้ยังไงกันเล่าเกิดพลั้งพลาดไปใครจะรับผิดชอบล่ะฮะ
ข้ารับผิดชอบเอง
ยุทธภพน่ะไม่เหมือนราชวัง องค์หญิงก็เป็นผู้สูงศักดิ์ประทับอยู่ในวังจะดีกว่า การตะลุยยุทธจักรไม่ใช่เรื่องง่ายดายนัก
ท่านพูดแบบนี้ข้าก็ยิ่งอยากจะไป ไม่ว่าท่านจะไปที่ไหน ข้าจะตามไปที่นั่นด้วย
生来一身胆，江湖奔跑过。